สวัสดีครับผมจิกกี้ดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Mario Kart 8 Deluxe นะครับเห็นมีข่าวลือกันมาว่า Mario Kart 9 นะครับ กำลังอยู่ในช่วง ผลิตอยู่นะครับอะไรประมาณนี้กำลังอยู่ในช่วงอะไรนะเขาเรียกว่า ลงไม้ลงมือทำ ขั้นตอนนะครับ มาแต่วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Mario Kart 8 กันก่อนนะครับเล่นแบบออนไลน์เลยนะฮะ search หาผู้เล่น เอ้า หาไม่เจอเดี๋ยวเอาใหม่ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะที่มีคนเล่นออนไลน์ ทั่วโลกเลยนะครับ เล่น เยอะมากอ่ะเอานี่เลย ด่านนี้ตอนนี้มี11คนอยู่นะครับ12คน ถ้าใครชื่นชอบเกมออนไลน์นะครับก็ลอง หาเกมนี้มาเล่นดูสนุกนะ ถ้ามีเพื่อนด้วยก็ยิ่งจะสนุกไปใหญ่เลย เกมนี้ หาห้องไม่นานนะครับ หาห้องไม่นาน ของผมอยู่ลำดับสุดท้ายนี่เลยนะไม่ใช่ได้ที่โหลนะเข้าห้องคนสุดท้ายนะครับ ทำไมเสียงแต่มันเป็นแบบเนี้ย จอยสั่นด้วย ผมซื้อจอย มาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ10ไป เฮ้ยอันดับ12ที่โลเลยตอนนี้ ทำไมเราได้ที่โลเรื่อยเลย จะบอกว่าเกมนี้นะครับไม่มีคนเล่นนะครับมีแต่เทพและปีศาจ ว้ายล่วง ของเราก็จะเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ เอ้ยอยู่ที่บ๊วยอีกแล้ว แต่ใน Nintendo Switch Lite จะไม่มีระบบสั่นนะครับ แต่ตอนนี้จอยของผม เป็นระบบสั่น เอ้ย ล่วงไปข้างทาง ได้ดาวมาแล้ว ทำไมเราไม่ได้ ไอเทมจรวดนะเนี่ย จะแซงไปหมดเลย ได้ทุกอย่างที่เก็บมาก็จะมีอาการสั่น เฮ้ย ดาว มาแล้วจรวด พุ่งไปเลย กิโล รอบสุดท้าย ยังล้างท้ายอยู่เลยนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ยของร่วงหมดเลย ตามเขาไม่ทัน ยังไงก็ตามไม่ทัน อยู่ที่โลไง รอบนี้ก็เข้าที่โล ไป โอ้ย ทีโล ก็เข้าเส้นชัยกันไปหมดแล้ว ว้าย ดองกี้คอง รอบนี้ เราได้ที่บวยนะครับ มาดูรอบต่อไป สมกับฉายา จี้ดูไปดูบูนา นักเล่นเกมอันดับบวยที่ห่วยที่สุดในโลกนะครับ เอาด่านง่ายๆนี่แล้วกัน ด่านเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะยากไปด้วย ผมไม่เคย ถนัดด่านนั้นไม่เคยเล่นนะ ด่านนั้น นานๆจะได้เล่นทีนะครับ ด่านนั้น ทัชสกรีนหน้าจอได้นะ เกมนี้ จะรู้ว่าเขามาจากประเทศไหน ญี่ปุ่น ซะส่วนใหญ่ ตอนนี้เลือกด่านไปแล้ว 11 คนนะครับ มีทั้งหมด 12 คน เกมนี้ต้องเล่น ถ้าอยากได้เล่นออนไลน์นะครับ ก็ สมัคร Nintendo ออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามี คนเดียวนะครับ ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่น้องนะครับ แล้วอยากเล่นกับคนอื่นก็ สมัคร Nintendo ออนไลน์ไปแบบผมนี่ เสียงแต่ยังเป็นเสียงในป่าเลย บูท ถ้าไม่ชนขอบส่วนใหญ่ก็จะได้ ไม่ได้ไอเทมอะไรเลย เอ้ย รถไฟ ได้แล้ว อันดับ10ไป บูส เครื่องไปอุ้ย ไปติดขอบซะได้ อันดับ12อีกแล้ว ที่บ๊วยอีกแล้ว โอ้โห ทำไมเขาเก่งกันอย่างนี้ จนรถไฟปิวหมดเลย ขนาดได้ดาว ติดขอบเรื่อยเลย เข้าทุกดิฟ ไม่ใช่ เข้าทุกโค้ง เข้าทุกมุม เข้าทุกเหลี่ยม ชนทุกอย่าง จากที่7นะครับ กลายเป็นที่10 เอ้า 11 เอ้า ไม่ได้ของอีก มาไม่ทัน อะไรเนี่ย ขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับนะครับ จากอันดับ 12 เป็นอันดับ 11 ดองกี้คอง เข้าทุกโค้งจริง เข้าทุกมุม เข้าทุกเหลี่ยม ชนให้หมด มา ขออีกสักรอบหนึ่ง เอาเป็นด่านโยชิแล้วกัน ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าใครเล่นคนเดียวแล้วคิดว่าจะเหงานะฮะ เกมนี้ออนไลน์ได้ เจอกันทั่วโลกเลยนะครับ เป็นเกมที่ออนไลน์อันดับต้นๆของ Nintendo Switch เลยนะครับ เกมนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแหลกมันจะอะไรนะครับ ผมคิดว่ามันโอเคอยู่นะ เล่นออนไลน์ แต่แบบ Dead by Daylight อย่างนี้ มันเจอทุกแพลตฟอร์ม มันยังมี ping มี bug มีกระตุก มีอะไรบ้างนะครับ แต่ Mario Kart ไม่มีเลยนะครับ และเป็นเกมที่ขายดีอันดับแรกของ Nintendo Switch เกมภาพรวมนะครับ อยู่อันดับ 10 ไม่ได้ของ อุตส่าห์จะโฉบเข้าไปเอาของหน่อย ปึ๊บ เอาใครปามาเนี่ย มันจะเป็นเกมแกล้งกันครับอันนี้ ขอให้ได้ของดีๆขอให้ได้ของดีๆ ให้ได้ของดีๆ เอาติดขอบ จะดีใจอะไรวะ อันดับ 12 รอบสุดท้าย ยังเป็นอันดับบ๊วยอยู่นะครับตอนนี้ มา กระสุนจรวด โอเค อันดับเดิม 11 รอบนี้รู้สึกว่า ไม่ work เท่าไหร่เลยนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่า นั่นก็เป็นเกมออนไลน์ที่สามารถเล่นได้พร้อมกันทุกคน ทั่วโลกนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรไปแล้วครับ ขอให้เล่นเกมยังมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมเกมลดราคานะฮะเกมลดราคาถูกๆก็ยังมีอยู่นะ รีบไปจับจ่ายกันนะเกม Exclusive ยังไม่หมดเขตนะอีก 7-8 วันเท่านั้นนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ